อา ค่ะ พี่น้องกลับเข้ามานะคะเนาะ
ค่ะ
ติดตามรายการเยี่ยมยามถามข่าวนำกันคือเก่าค่ะนะคะ
อืม ค่ะ
อีกช่วงหนึ่งเนาะนะคะที่เราอยู่นำกัน
ค่ะ
พาพี่น้องไปฟังอาการต่าง ๆ นะคะ
อืม
เพิ่นกินยา ดี แอล ซี ของเราแล้ว มีอาการเป็นจั่งใดนะ ดีขึ้นส่ำใด กินแล้วประทับใจส่ำใด พี่น้องได้รู้ได้เห็นได้ฟังไปนำกันนี่ล่ะนะคะหลายหม้องหลายบ่อนทั่วประเทศ
หลายหม้องหลายบ่อนหลายจังหวัด
ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ
อืม บางคนโทรไป คันแต่ว่าได้ยินเสียงเราพัดตัดปุ๊บ
ค่ะ
บางคนก็ว่า ฮัลโหลครับ ฮัลโหลค่ะ อยู่ดอก เออ คันได้ยินว่าดีเจสาวบางปู ดีเจพี่หนิง คันเว้านำไคแหน่ หัวเตอหัวเติน ก็ย้านธรรมดาเนาะพี่หนิงเนาะ
บ่ได้ บ่ได้นัดหมาย บ่ได้นัดหมาย
อืมค่ะ
บ่ได้บอกเพิ่นไว้ค่ะ นะคะ ให้เพิ่นเว้าออกมาจากใจเพิ่นเลยนะคะ
จ้ะ อืม
จากปากจากใจของเพิ่นที่กินยาดี
อืม
แอล ซี ของเรานี่นะคะ
อืม
กินแล้วเพิ่นเป็นจั่งใดนะคะ ให้พี่น้องได้ฟังไปนำกัน พี่น้องก็ติดตามชมกันเด้อนะคะ
อืม
ติดตามเบิ่งกันเรื่อย ๆ นะคะ ทุกวันเลยที่เรามาค่ะพี่น้อง ทุกมื้อที่เรามาให้พี่น้องได้ชม
อืม เดี๋ยวกดเบอร์ก่อนเด้อพี่หนิง
ทางทีวี ช่อง หนึ่งสองสามบุญจันทร์พรรณีทีวีของทุกคนนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ
อืม ค่ะ อืม
เบิ่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากได้เบอร์โทรก็มีอยู่ทางหน้าจอทีวีของเรา
ค่ะ ค่ะ
จดเอา โทรเอานะคะพี่น้อง
ยาเนี่ยพี่น้องคะยา
อยากได้ยาดี แอลซี
สมุนไพรแคปซูลดี
ค่ะ
แอล ซี นะคะ เอิ้นว่ายาแก้ปวดค่ะพี่น้องขา เอิ้นได้เต็มปากเต็มคำหั้นล่ะ
เต็มปากเต็มคำได้เราเป็นยาสามัญประจำบ้านเด้อพี่น้อง
เออ
ได้ขึ้นทะเบียนยาแหม
แม่นค่ะ
กว่าสิว่าเป็นยานี่
อืม
เพิ่นน่ะได้ขึ้นทะเบียนยาแล้วนะคะ
แม่น
ทะเบียนยาจี
อืม
สี่หกห้าทับห้าสี่
จ้ะ
แจ้งเป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อไว้บ้านเป็นโหลเป็นลัง
อืม อืม
ซื้อไว้เป็นโกดังก็บ่เป็นหยังค่ะ
อืมอืม
นะคะ
นี่ล่ะพี่หนิง เออ ก็เลย อั่น อยากโทรไปสอบไปถามนะคะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นซื้อไปกิน หรือว่าผู้ที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ ก็อยากให้ฟังพี่น้องขาฟังแล้วก็ตัดสินใจซื้อซะ
อืม แม่น
นะคะ อย่าปล่อยไว้โดน
เพิ่งเป็นเพิ่งเป็น เพิ่งปวด หรือว่าปวดมาโดนแล้ว
อืมอืม
เป็นอิหยัง
ค่ะ
จั่งใด คันโทรเข้ามาก็สอบถามได้นะคะ
เอาสายนี้บ่รับ เดี๋ยวเบิ่งสายใหม่ก่อนเด้อ
อ่าสอบถามได้สอบถามเรื่องราคา สอบถามเรื่องของยา เป็นจั่งซั้น เป็นจั่งซี้ กินได้บ่นะคะ บางคนก็เป็นกังวลเดะ กินหลายหลายแล้วมันสิสะสมในไตมันสิเป็นอันตรายต่อไปภายภาคหน้าบ่
จ้ะ อืม
เพิ่นว่าเดะ
อืม
บางคนก็เป็นกังวล
อืมๆ
ลูกหลานก็เป็นห่วงเป็นใยคือกัน
อืม
บ่อยากให้กินหลาย เพิ่นว่าซั้นเนาะนะคะเอ่อ
อืม
อีพ่ออีแม่เราบางคนเพิ่นสั่งไปกินสองกล่องสามกล่องแล้วเพิ่นดีขึ้น เพิ่นเซา
อืม
แล้วเพิ่นก็อยากกินต่อนั่นแหมพี่ปูนะคะ
เออแม่น ๆก็ถามเข้ามาหลายกรณีพี่หนิงว่านี่
แม่น แม่นค่ะอยากกินต่อ
อืม
กินได้บ่ เพิ่นว่าก็กินได้นั่นแหล้ว
จ้ะ
มันเป็นสมุนไพรดูแลสุข่ภาพแหมนะคะ
แม น ก็คือเรากินผักกินหยังนี่เนาะเออ
บำรุงธาตุค่ะ บำรุงธาตุนะคะ ที่สำคัญสิบ่เจ็บสิบ่ปวดนะคะเซาเจ็บเซาปวดได้นะคะ
เพิ่นบ่รับโทรศัพท์ เดี๋ยวไปเบิ่งทางจังหวัดอุดรก่อนเด้อ จักสายก่อนเด้อ ทางภาคกลางเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นบ่รับโทรศัพท์
<chuckles> พอปานรู้เนาะ <laughs> พอปานรู้ค่ะพี่น้อง
<laughs>
เออ บ่ได้แจ้งกันไว้ดอก
บางเทื่อเพิ่นก็อาจจะบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำจั่งซี้นะพี่น้องนะคะก็เลยเอ่อติดต่อกันบ่ได้นะคะ
ค่ะ บ่ได้แจ้งกันไว้ดอกโทรไปสุ่มถามนะคะ รายการเยี่ยมยามถามข่าว
ใช่
สองสาวพี่หนิงพี่ปูกับยาแคปซูลสมุนไพรตรา
ค่ะ
ดี แอล ซี
แม่นจ้ะ
ที่ทุกคนกินแล้วมีแต่ว่าดีตอบได้คำเดียวเป็นคำตอบสุดท้ายว่าซั่น
อืม ใช่ค่ะ
อันนี้บ่แม่นเว้าญ้องเดะ อยากให้พี่น้องเรากินนะคะ
<laughs>
อยากให้พี่น้องเรากิน อยากให้พี่น้องเราพิสูจน์คุณภาพด้วยตัวเองนั่นล่ะค่ะ
จ้ะๆอื
นะคะ เบอร์โทรเรามีสั่งกันเลยนะคะ
ม ๆ ๆ อืม
โทรบ่ได้บ่เห็นหุ่งให้ลูกให้หลานโทรให้คนข้างบ้านโทรนะคะ
อืม หือ ติดแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
แม่นคุณ เอ่อ ศิระเชษฐ์บ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
อ่า ทางจังหวัดอุดรธานีเนาะ อันนี้โทรมาจากศูนย์ยาสมุนไพรแคปซูล
จ้ะ
ดี แอล ซี เด้อจ้าเด้อ ยาแก้ปวดนั่นล่ะ อันซื้อไปกินเองบ่ค่ะ
จ้ะ
อันซื้อไปกินเองบ่ค่ะ ยาสมุนไพร
ฮะ
เออ
อ๋อ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะคุณแม่
เออ
คุณแม่ซื้อ อั่น ซื้อไปกินเองบ่จ้า
โอ้ยยายบ้านมีเงินนะลูกหลาเดียวเนี่ย
คุณแม่อย่าฟ้าว หนูบ่ได้โทรมาถามขายให้ อั่น หนูโทรมาถามว่าอีแม่กินแล้วดีบ่
เออเอา
เซาปวดบ่ จั่งซั้นเดะ
โทรถามอาการอีแม่
โอ้
จ้า
มันก็บ่ปานใดล่ะลูกหลาบ่ปานใดเออ
แม่กินเออ
อืม
แต่ว่าสุขภาพมันก็อันแนวอื่นมันก็พอได้อยู่
กินจัก เออแนวอื่นก็พอได้อยู่เนาะแม่
จ้า อืม
เออแต่ว่าเรื่องปวดเรื่องเจ็บนี่บ่ปานใดลูกหลา
อืม อีแม่กินเบิดจักกล่องล่ะแม่
อันใดอัน
ดี แอล ซี ล่ะจ้ะแม่
แอลซีบ่
ค่ะ ๆ
โอ้ห่วยห่วยมันเบิดเบิดหกกล่องตัวลูกหล่ะ
อืม เบิดหกกล่องนี่มันแตกต่าง
เออแต่ว่าแนวอื่นดีอยู่เออเป็นกระเพาะเป็นอันนั้นน่ะก็ดีอยู่แต่ว่าเรื่อง
เออ เออ
อ้าว
เจ็บมันก็บ่ปานใด
อีแม่เจ็บหม้องใด
อ๋อ
ปวดหม้องใดจ้ะแม่
เจ็บแอวตัวเจ็บแอวลงมาดากย้อนลงมาขานี่
โอ้ เป็นคือกันกับ อั่น ยายข้างบ้านหนูเลยแม่ อันนี้หนูสาวบางปูเด้อแม่ เว้าอยู่นำแม่นี่เด้อ ดีเจสาวบางปูเด้อ
จ้า
ค่ะ อั่น ยายอยู่ข้างบ้านหนูนั่น เลาก็ว่าเลาเป็นคืออีแม่นี่ล่ะ ปวดแอวจนว่าแอวซ้ง
เออ
อืม
จ่องลงมาหาส้นน่องพี้เลาว่า
เออ
เลากินนำหนูตอนนี้เบิดสิบสองกล่อง
เออ
เลา อั่น แอวเลานี่ยืดขึ้นบักหลายแหมแม่ เพราะว่าเป็นโดนมันก็ต้องกินหลายกล่องเดะแม่
อืม ว้ายของแม่เนาะบ้านนี้ของแม่น่ะของแม่น่ะลูกหล่ะ
จ้า อืม จ้า
กินเดี๋ยวนี้ยังยังอยู่บ้านนี้โจรเขาได้หามขึ้นรถลูกหล่ะจักเจ็บบ่เจ็บเดี๋ยวนี้ยังจังเลยเดี๋ยวมื้อนี้จัก
ค่ะ อื
<chuckles>
แม่ติ่งซิ่งแบบใดพลิกไป
ม
อืม
จังไดบ่เดี๋ยวนี้
อีแม่เป็น
อืม
อืมยังจังลงอีกอยู่
โดนคือว่าล่ะเนาะแม่เนาะ
อืมเออ
อืม คันยา ดี แอล ซี นี่คันกินน่ะ คันถูก อั่น ก็ มันก็ต้อง อั่น เบิ่งผลไปเรื่อยเรื่อยเดะแม่ เพราะว่ามันเป็นยาสมุนไพร
แม่น
จ้า
แม่เข้าใจอยู่
อืมแต่แนวอื่นดี
อืม
เว้าพื้นแม่น่ะเนาะเว้าพื้นแม่น่ะ
อยู่ อืม
จ้า
ว่าแต่มันถูกแม่แม่บ่เลือกถูกเลือกแพงนะแม่กินเบิด
ค่ะ ๆ
เออ
อืม
บาดนี้อั่นเขารถแต่หาแม่ขึ้นรถพุ่นนี่มึงดู
จ้า
<chuckles>
ไปฉีดยานำหมอนี่พออยู่ได้เนี่ย
<chuckles> อืม
แต่ว่าก็ให้ให้ดีก็บ่ดีปานใดดอกก็ก็พอ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อยู่ได้พอ
มันก็ไปเรื่อยเรื่อย
ค่ะ
ทรงตัว
เนาะแม่ มันเป็นสมุนไพร แต่ว่า อั่น เรื่องอื่นนั่นดีอยู่แม่นบ่
จ้ะ ดีอยู่อย่างอื่นดีอยู่เป็น
จ้ะ
เป็นกระเพาะเป็นอันนี้แต่ว่าเจ็บนี่บ่ปานใด
โอ
ค่ะๆ
้ค่ะๆ
แต่ว่าอันอื่นไข้อยู่เออ
ค่ะ
อืมๆ
อันอื่นน่ะไข้อยู่
จ้ะๆ
จ้ะ อา แม่ขอบคุณหลายเด้อแม่เด้อ
อืม จ้าจ้าลูกหล่ะ
จ้ะ ขอบคุณค่
จ้ะ
ขอบคุณลูกเต้าลูกหล่ะ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าคันนั้นเบิ่งเกิน
ค่ะกิน
<chuckles>
เดี๋ยวนี้แม่บ่ทันมีเงิน
ไปอย่างต่อเนื่องได้อ๋อค่ะ
จ้ะ ๆแม่ บ่เป็นหยังแม่ บ่เป็นหยัง
คันแม่ดีนี่โอ๊ยคันแม่ถูกแม่บ่เลือกถูกเลือกแพงนะแม่เอาโลด
จ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่ลองเบิ่งเบิดซุอย่างลูกหล่ะ
ๆ ๆแม่ ค่ะ
ค่ะ
ๆ
อืมบ่มีแต่ แอล ซี ดิแม่กินหลายอย่างอืม
<laughs> อา แม่ขอบคุณหลายจ้ะขอบคุณหลายค่ะ
บ่มีแต่อย่างเดียวดิ เอออัน
<chuckles> อา ขอบคุณหลายนะคะสำหรับอั่น
อา อันอัน
คุณแม่นะคะ
<chuckles>
คุณแม่ อ๋อ คุณศิรเชษฐ์นี่สิแม่นลูกเลา
ลูกเลา
ซื้อให้อีแม่เลากิน
แม่นเออ
อันแนวก็เป็นโดนเดะ คันเป็นเกี่ยวกับแอว
จั่งซั้นแหล้ว
แอวซ้งแอวเพนี่โอ๊ย
ค่ะ
จักว่าหายา จักว่าจักปี
ต้องใช้เวลาแหน่ เห็นบ่อั่น
แม่นค่ะ
ยาย ยายที่ว่าอยู่ข้างบ้านน่ะเนาะ
อืมแม่น
กินเบิดสิบสองกล่อง
แม่น เลาก็
แต่เลาก็ดีขึ้นแม่นบ่?
แอวเลายืด บัดนี้เลาไปเฮ็ดสวนทุกมื้อเดะ เออ แต่ก่อนเนี่ย
อ๋อ
โอ้ แต่ลิโตนเลาคือกัน เลาก็ย่างโหล่มเพล่
ค่ะ
ไป
โอ๊ย
เนี่ยนะคะ มันก็ถูก ถูก อ่า เนี่ย ค่อยเป็นค่อยไปนะคะสำหรับการรับประทานยาสมุนไพรแคปซูล
ค่ะ เรา
ดี แอลซี
ใช่
สิให้มันเซาปุด เซาจุดปุดจัดปาด คือจั่งยาแก้ปวด ยาสเตียรอยด์ยานี่
ยาซุด ยาสเตียรอยด์ ยาทรุดมันอันตรายเออได้ได้ยินคำนี้แล้วพี่หนิงก็อยากอยากบอกอยู่นะคะ
อันยาฉีดนี่แหมพี่หนิงอันตรายแท้ เออ เออ
แม่นอยู่เด้อ ไปฉีดยาเข็มเดียวเซาจัดปัด ย่างออกจากโรงบาลเอ๊ย
อืม อืม
นะคะ เออ คือบ่เคยปวดจักเทื่อนี่ เซาจัดปัด
อืม
พี่น้องรู้บ่ เออ กลับมาฮอดบ้านแล้วบ่จักกี่มื้อปวดอีกคือเก่าเดะ
อืม
ปวดอีกคือเก่า ไปฉีดอีกคือเก่า
ไปฉีดอีกอืม
เออไปฉีดกลับมาแล้ว มาบ้านบ่จักกี่มื้อปวดขึ้นมาอีกคือเก่า
ค่ะ
มันบ่เซานะคะ
อืม
ก็ไปฉีดอีก รู้บ่ว่าฉีดยา
ค่ะ
เขาฉีดยาหยังให้
อืม
สเตียรอยด์ค่ะ
อืม จักแม่นยาอิหยังแหล้วเพิ่นฉีดให้น่ะอืม
บอกไว้เลยนะคะ บอกว่าสเตียรอยด์นี่ล่ะนะคะ มันจั่งเซาปวดจูดปูดนะคะแล้วสะสมในร่างกายเดะ
อืม อืมเนาะ
เจ้าฉีดดู๋เท่าใด
ใช่
เจ้าก็สะสมดู๋เท่านั้น
แม่น
นะคะมันอันตรายนะคะ
มันเฮ็ดให้เราเซา อั่น เซาปวดชั่วคราวอืม
ค่ะแต่ว่ามันก็บ่ได้เซาเลย มันก็เซาปวดชั่วคราวซื่อซื่อพออยู่ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลนะคะ
ๆ ๆ อืม
ด้วยสมุนไพร
อืม ใช่
คอยดูแลไปเพราะว่ามันสิมันสิ
แม่น
มันสิปลอดภัยกว่ากันนะคะ
เนี่ยอยากให้อีพ่ออีแม่นี่ได้กินได้กินนะคะ
ค่ะ
ผู้ปวดเนาะ อันปวดแรงแรงก็สิอยาก
แม่น
อย่า อยากเซามื้อสองมื้อหลายเถาะ <laughs> ก็คือกันกับเราเนี่ยพี่หนิงนะคะ
อดทนแหน่จักหน่อย <chuckles> แม่นค่ะ
มันก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสมุนไพร แต่ว่าที่ดีที่ดีที่สุดก็คือมันปลอดภัยต่อสุขภาพ
แม่นค่ะแม่นนะคะ
อืม
ไม่มีสารสเตียรอยด์
ค่ะ ใช่
ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อไตนะคะเออ
ใช่ อืม สองร้อย
เห็นบ่ คนกินยา เอ่อ คนกินยาปฏิชีวนะหลาย
เออ
ๆ นี่นะคะ
ไตพัง
ไตพังค่ะ
ว้าย ตาย้านเนาะ
ไตพังแล้วเฮ็ดจั่งใดคะไปหาหมอบ่คะ
เว้ามา ฟอกไต
ฟอกไตค่ะ
บ่ทันโดนก็เสียเงินบักหลาย
บ่ทันโดนก็ตาย
เมื่อย เป็นตาย้าน <chuckles> เอ้า พี่น้องคะ
<laughs> ค่ะ
ฟังอยู่นี่นะคะ ตัดสินใจค่ะ นะคะ ดูแลตัวเองไปนำนะ กับสมุนไพรไทยของเรานะคะ ยาสมุนไพรแคปซูล
ค่ะ
ดี แอล ซี ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย หนึ่งกล่อง สิบ แคปซูล สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแจ้งทะเบียนยาเลขที่
ค่ะ
จี สี่หกห้าทับห้าสี่ นะคะ พี่หนิงรายการเราหมดเวลาอีกแล้ว
ค่ะ หมดเวลา
เราสิได้ลาพี่น้องเลยได้บาดนี้
เราก็ลานะคะ <chuckles>
ค่ะ <chuckles>
พี่น้องดูแลเบิ่งแยงเจ้าของเด้อนะคะ
อา ค่ะ
พี่น้องอยากกินยา ดี แอล ซี ก็โทรมาค่ะ พี่น้องอยากเบิ่งรายการทีวีดี
ค่ะ อืม
ๆ หลากหลายสาระความรู้ต่าง
ค่ะ
ๆ มากมาย พี่น้องก็เบิ่งช่อง
อืม
หนึ่งสองสาม
จ้ะ
บุญจันทร์พรรณีเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ค่ะ
ขอให้มีความสุขหลาย ๆเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้สองสาวนะคะ พี่ปู พี่หนิง ลาพี่น้องไป
ค่ะ
มื้ออื่นกลับมาคือเก่าเนาะ สำหรับมื้อนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ